สวัสดีนะครับผม สวัสดี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมว่าจะมาคุยนะครับเรื่องสายช็อคลีดนะครับผม สวัสดีครับ AIS นะครับ สวัสดีนะครับท่านแรกนะครับผม ภาพเสียงเป็นไงครับนะก็รบกวนช่วยบอกนิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยนะครับนานาเรื่องสายช็อคลีดนะครับกับสายเอ็นนะว่ามันต่างกันอย่างไรนะครับ ผมเตรียมสายเอ็นมาให้ดูนะครับ นี่ครับสายเอ็น สภาพของมันนี่เลย นะฮะ นี่คือสายเอ็นนะครับ ภาพเสียงเป็นไงบ้างครับผม ส่วนตัวช็อคลีดนะครับ ถ้าให้ดูด้วยตาเปล่าคือจะมองแทบ จะดูแทบไม่ออกนะครับว่า มันเป็นสายเอ็นหรือสายช็อคลีดนะครับ แต่การใช้งานมันต่างกันแน่นอนนะครับ เพราะว่า มันถูก ผลิตออกมานะครับ ให้คุณลักษณะ ไม่เหมือนกันนะครับ ระหว่างสายเอ็นกับสายช็อคนะครับ ก็สวัสดีนะทุกท่านนะครับผมนะที่ เข้ามานะครับ ภาพเสียงเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวรบกวน บอกกันนิดนึงนะครับ ว่าภาพเสียงชัดเจนไหมนะครับ ส่วนใหญ่นานาใช้สายประเภทไหนกันบ้างครับนะต่อเป็นสายหน้านะครับ เวลา เราตกปลาเนี่ยนะ บางท่านก็อาจจะใช้สายช็อคลีดนะบางท่านก็อาจจะใช้สายเอ็นนะครับ นะหรือสายโมโนนะครับ ถ้า คุ้นกันบ้างไหมครับผม หรือว่าใช้สาย ไอ้นี่กันหมดเลยนะสาย ตัวสาย ช็อคลีดนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะครับผม ใครมีประสบการณ์บ้างครับนะมาแชร์เพื่อนๆนะครับนะก็แชร์เป็นประสบการณ์กันนะครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้นะครับผม เราก็จะได้ปรับปรุงนะครับว่า จริงๆแล้วเราควรจะใช้สายแบบไหนดีนะวันนี้ผมก็จะมาพูดคร่าวๆนะฮะในอย่าว่าเป็นการสอนนะครับก็คือ มาพูดคุยนะแบ่งปันความรู้กันนะครับ ว่า ก็จะมาแบ่งปันว่าเฮ้ยจากประสบการณ์ที่เคย ใช้มาเนี่ยนะ จะบอกข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างไอ้ตัวสาย2ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวสายช็อคลีดนะครับที่เราใช้กับสายเอ็นนะถามว่า เราสามารถเอามาใช้งานได้ไหมนะสายเอ็นเนี่ยมาต่อสายหน้าได้หรือไม่ จริงๆแล้วต่อได้นะครับต่อได้ใช้งานได้ ก็แทบจะไม่ต่างกันนะครับมันจะต่างก็ตอน ลงน้ำนะครับนะถ้าลงน้ำเนี่ย ตัวนี้ครับ มันถูกออกแบบมาก็คือ ปลาจะมองเห็นสายหน้านะครับคือ เวลาลงน้ำเนี่ยปลาจะมองเห็นนะครับแต่ถ้าเป็นสายช็อคลีดเนี่ย ปลาจะมองไม่เห็นนะครับว่ามีสายหน้านะก็จะเห็นแค่ตัวเหยื่อที่ลอยอยู่นะเพราะว่าไอ้ตัวสายช็อคเนี่ยมันถูกออกแบบมาก็คือการหักเหของแสงเนี่ยเวลาตกลงไปในน้ำเนี่ยปลาจะมองไม่เห็นนะครับแล้วก็มันจะลดแรงนะครับกระชาก กับรอยขีดข่วนรอยกัดนะค่อนข้างจะดีกว่าสายเอ็นนะครับสายเอ็นจะ กระด้างนะครับแข็งก็คือถ้าโดนกัดมีโอกาสขาดนะครับหรือโดนบาดเงี้ยโอกาสขาด จะง่ายกว่าสายช็อคลีดนะครับ เดี๋ยว เรามา ทำความรู้จักกันก่อนเนาะว่าไอตัวสาย เอ็นเนี่ยนะมันจะมีอยู่ด้วยกันนะครับก็คือ3แบบนะครับ นะก็คือตามสากลนะใหญ่ๆก็คือเราเอาพูด ฟังกันง่ายๆนะครับไม่ต้องใช้ศัพท์อะไรให้มัน ฟังแล้วเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันเนาะ เดี๋ยวนะครับสวัสดีครับอีเมาส์นิวก็เข้ามาดูนะครับผม ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับนะที่ กำลังชมอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันเลยนะว่าสายเอ็นนะครับก็จะมีด้วยกันนะครับทั้งหมดอยู่3นะครับ3ประเภทนะ ก็คือสาย1นะครับก็คือสายโมโนนะครับก็คือสายเอ็นตกปลานะครับสายเอ็นตกปลาทั่วไปนะครับที่เราไปซื้อนะแล้วก็ที่เราไปตกปลาหน้าดินนะครับไอ้พวกนี้จะมีอัตรานะครับเขาเรียกว่า แรงยืดหยุ่นสูงนะฮะครับ ก็คือแรงยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับส่วน2นะครับจะเป็นสายไนลอนนะสายไนลอนเนี่ยผมไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับแต่ว่าสายไนลอนเนี่ยมันจะดีนะครับดีมากกว่าสายโมโนขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับนะหลายๆท่านนะครับอาจจะเอาไปใช้นะครับแทนช็อคลีดได้นะครับเพราะว่าราคามันไม่สูงมากนะครับแต่ประสิทธิภาพเนี่ยมันด้อยนะมันจะด้อยกว่าไอตัวของ ของฟูออโลอยู่แล้วนะครับไอตัวเนี้ยนะส่วนใหญ่ก็เราจะไปใช้สายช็อคลีดกันนะครับส่วนตัวที่3นะนั่นก็คือสายฟูออโลนะฟูออโลคาร์บอนนะครับหรือว่าสายที่เรานิยมมาทำเป็นสายช็อคลีดนะครับเพราะว่าคุณสมบัติของมันเนี่ย จะทนนะครับ ตัวเนี้ย นะครับ สายตัวนี้จะทนนะครับแรงขีดข่วนนะครับได้ดีนะครับแต่สายมันจะกระด้างหน่อยๆนะเนี่ยเห็นไหม สายมันจะกระด้าง นะครับ มันจะกระด้างกว่าสายโมโนนะ สายโมโนก็คือสาย เอ็น นะเห็นไหมฮะเนี่ยสาย เอ็น เห็นไหมครับ มันจะ ถ้าสายโมโนเนี่ยจะนิ่มนะนิ่มกว่าแต่ถ้าเป็นสายไอตัวช็อคลีดมันจะกระด้างนะครับผมนะ เนี่ย นะ แล้วก็ถ้าเมื่อสายตัวเนี้ยถ้าอยู่ในน้ำแล้วนะครับมันจะมีประสิทธิภาพนะครับมันก็คือปลาจะมองไม่เห็นนะเพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าเรื่องประสิทธิภาพลดการหักเหของแสงนะครับทำให้สายเนี้ยตกลงไปในน้ำปลาไม่เห็นสายหน้านะครับ ส่วนความยาวนะครับใครจะผูกยาวเท่าไหร่นั้นนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับที่น้าๆต้องการนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นข้อตายตัวนะครับบางคนอาจจะแบบต่อ1คืบ2คืบนะบางคนอาจจะต่อเป็นศอกก็มีบางคนอาจจะต่อเป็นเมตรนะครับนะ อันนี้ก็ แล้วแต่นะครับนะแล้วแต่ที่ถนัดนะครับ ส่วน มีน้านะครับมีน้าที่ถามมาใน inbox นะครับแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะถามว่า ไอ้พวกสายช็อคลีดเนี่ยมันใช้นะครับไอ้สายเอ็นเนี่ยสายโมโนธรรมดาอย่างเงี้ย ถามว่าใช้แทนสายช็อคได้ไหมนะครับก็ ในความเป็นจริงก็คือมันใช้ได้นะครับตกปลานะมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะไปตกปลาประเภทไหนนะถ้าไปตก หน้าดินนะครับจะใช้ต่อสายหน้าก็ต่อได้นะครับ แต่ถ้าไปตกเหยื่อปลอมเนี่ยโอกาสพลาดจะเยอะกว่านะครับนะ ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมีใครสงสัยอะไรไหมครับนะสามารถ คอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับผมนะ สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับนะ หลักๆมันก็มีประมาณนี้นะครับนะลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ส่วนบาง คนที่ต่อนะครับก็ เวลาดึงเนี่ย ไกด์ตรงนี้ครับ เวลาตีเหยื่อ ครับบางคนอาจจะหมุนนะครับ หมุนรอยต่อนะครับบางคนอาจถ้าต่อยาวนะฮะ ถ้าต่อยาวคือโอกาสที่สายนะครับ ตรงเนี้ย มันจะเข้ามาในไกด์เนี่ย ค่อนข้างสูงนะมันมีโอกาสเข้านะครับ แล้วถามว่าถ้าตีออกมาแล้วมันจะสะดุดไหมอันนี้ขึ้นอยู่ที่การต่อสายนะครับ ว่าเราต่อสายดีไหมมีปมหรือเปล่านะครับเวลาตีออกนะครับ ถ้าคนต่อยาวนะ แต่ส่วนใหญ่ผมว่า คนที่ถนัดตีผมว่าน่าจะ ต่อไม่ยาวมากนะต่อพอประมาณนะครับ ก็คือสายเนี้ยคือดึงเข้าไปปุ๊บเนี่ยอาจจะอยู่แค่ประมาณนี้นะเห็นไหมครับนี่ ดึงสายมาประมาณนี้แล้วก็ตีออกไปนะตรงนี้ก็เป็นสายช็อคไปนะครับ ประมาณนี้ นี่นะประมาณนี้นะครับ ก็ นำความรู้มาแบ่งปันกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับนะรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ หนาวร้อนๆอะไรก็มาดูโอ้อากาศ เปลี่ยนแปลงมาก โอเคนะครับผมเดี๋ยว มาเจอกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยววัน พุธนี้นะครับหยุดนะเดี๋ยว จะทำคลิปต่อนะครับก็คือ เป็น EP 2 นะครับนะฝากนานากดติดตามดูด้วยนะครับ ก็จะเป็นสอนนะครับการตีเหยื่อนะครับด้วยเหยื่อปลอมนะครับเป็นกบยางนะครับกบยาง ที่เราทำขึ้นมาใช้เองนะครับเป็นกบยางขี้เหร่นะไม่มีลวดลายอะไรทั้งนั้นนะครับไม่มีลูกตานะ เดี๋ยวรอดู EP 2 นะครับในการ สอนตีลอกเบสนะครับว่า ตียังไงจะได้ปลาช่อนนะครับ ในรอบใน EP 2 นะครับฝากนานาติดตามด้วยนะครับ ไปดูกันว่า ปลาช่อนนะครับมันจะกัดไหมกบไม่มีลูกตาแล้วก็ไม่มีลายนะครับซึ่งเป็นกบขี้เหร่เอามากๆนะครับแต่ปลาช่อนผมว่ามันน่าจะชอบนะกัดดีด้วยนะครับโอเคครับ นี่ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ครับสวัสดีครับ